ดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อใบตองค่ะ
อ๋อใบตองอายุเท่าไหร่ครับ
พี่คิดว่าเท่าไหร่คะ
พี่คิดว่า18ไหมเราเรียนมหาลัยแล้วเหรอ
เรียนโรงเรียนค่ะพี่อายุเท่าไหร่คะ
พี่เหรอพี่19ค่ะหนูอะ
14ต้าหนูแก่เหรอคะ ต้าหนูยังไม่เท่าพี่เลยนะคะ
พี่รู้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
14พี่ก็ไม่กลัว
ยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อไม่ได้ถามเลยเนี่ยจ้า
ใช่พี่ smoking ไหมคะ
ไม่ค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ผู้หญิงที่ไหนเขาชอบผู้ชายดูดบุหรี่อะ
อ๋อขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้อง
พี่ชื่อ
พี่ชื่อเอกครับ
อ๋อ
แถ
ก็ว่าแหละ
วนี้เขาเรียกว่าพี่เอกไก่สดครับ
เอกอะไรนะคะ
เอกไก่สดครับ
อะไรนะคะ
เอกไก่สดครับ
เอก49ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้อง
วอลาอะไรอะคะวาลาเหรอคะ
มันเป็นชื่อพี่เฉยๆครับ
อ๋อชื่อจริงเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
หนูมีแฟนหรือยังครับใบตอง
ไม่มีอะค่ะ
คือพี่อยากจีบอะ
อาจจะยังก่อนเนาะ พี่มีแฟนไหมคะ
พี่ว่าแฟนพี่อยู่ข้างหน้าแล้วอะ
ตื่นหรือยังคะ เฮ้ยแต่หนูชอบหัวเกรียน
โอ้โหพรุ่งนี้พี่จะไปตัดผมอยู่ค่ะ
จริงเหรอหนูชอบทรงเอหนูชอบทรงเอหัวเกรียนมาก
โอ้โห
แบบเออะ
เนี่ย พี่วางยาไว้อยู่เนี่ยพี่เองจริง
พูดหนูพูดไม่จบอะชอบเอแฟบ
A แฟบคืออะไรอ่ะ
เอแฟบค่ะ
A แฟบ
เอแฟบ
A แฟบ
AFAPS
โอ้อีเตอร์ไปค่ะพี่ไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อหนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้อง แต่ พี่มีใจจริงๆนะเว้ย
จริงเหรอโชว์ออกมาได้ไหมคะ
โชว์อะไรคะ
โชว์หัวใจ
คือถ้าพี่กรีดหัวใจให้หนูหนูจะรับหัวใจจากพี่ไหม
อาจจะยัง คือถ้าหนูรับมาพี่ก็จะไม่มีชีวิต
ก็ทั้งหัวใจพี่มอบให้เธอคนเดียว
นั้นตายเลยค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้องน้องใบตอง
ค่ะ
พี่ถามตรงเราเรียนอยู่ปีอะไร
อยู่ม.4 ค่ะ
แต่ถ้าพี่กรีดหัวใจอะ
นั่งลงเถอะค่ะมันตลกพี่อายุเท่าไหร่นะคะ
พี่เหรอครับพี่19ครับ
อ๋อ19เหมือนวานอนเลยค่ะ
ไหนหนูบอกหนูชอบคนหัวเกรียนนะคะ
เมื่อกี้ที่ทำอย่างเงี้ยค่ะหนูชอบหัวเกรียนหนูชอบทรงเอเอแฟบ
เอแฟบคืออะไรอ่ะ
ค้นหาได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ
คือไอ้หมอนี่เหรอที่หนูชอบอ่ะ โอ้ใบตอง
อันนี้ตกหนังสือหรือเปล่าคะ
พี่ไม่อยากคิดมาก่อนเลยโอ้ใบตอง
พี่ชอบคนยังไงอะคะ
อ๋อคนที่อยู่หน้าพี่เนี่ยค่ะ พี่รู้ว่าพี่ต้องทำคะแนนพี่รู้ว่าคนเขาหาหนูได้จะเยอะ
อ๋อขอบคุณที่ใส่ใจค่ะ
ไม่เป็นไรน้อง พี่มีใจจริงนะเว้ย
ค่ะ รู้ค่ะ
พี่รู้น้องใบตองพี่ก็อยากบอกให้หนูรู้ไง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่
โอเค
เรียนเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่ได้ไปค่ะวันนี้
เอานี้วันนี้หยุดใช่ไหมวันแม่ใช่ไหม
ใช่
แล้วไม่อยากไหว้พี่บ้างเหรอ
ดีค่ะ
ครับน้อง
หนูต้องกราบไหมคะผู้สูงอายุ
พี่เพิ่ง19ครับ
อ๋อขอโทษค่ะหนูดูแค่หน้าหนูลืมถามอายุ
ครับไม่เป็นไรครับพี่เข้าใจ
ได้ค่ะขอโทษ
แล้วสเปคน้องใบตองต้องเป็นคนยังไงคะ
ก็สูงสูงอะค่ะ
โอ้โหพี่180
ขาวขาว
โอ้
หัวเกรียนผมสั้น
คือที่พูดมาทั้งหมดมันไม่มีความหมายที่มันติดอยู่คำเดียว
สูง
เฮ้อ คือพี่ไม่ได้บอก
พี่ทำอะไรอยู่อะค่ะ
พี่ก็นั่งคุยกับหนูอยู่ไง
อ๋อ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่เราได้เจอกันเนี่ย
จริงเหรอคะหนูทำบุญน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ถือว่าดีที่เราได้เจอพี่ฟังพี่นะพี่ไม่รู้ว่าอีกต่อไปที่หนูจะปัดไปเจอผู้ชายแบบไหนมันมีเยอะแยะหมด
น่าจะดีๆนะคะ
ดีไม่เท่าพี่ด้วยพี่บอกให้ผู้ชายสมัยนี้มันน่ากลัว
เหมือนคนตรงหน้าปะคะ
พี่ชอบจริงๆผู้หญิงปากแข็งไง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรน้องพี่รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงทรงแข็งพี่อาจจะจีบยากนิดนึง
อ๋อจริงค่ะ
แต่พี่มีใจนะเว้ย
อ๋อ
ครับเฮ้ยข้างหลังมีหมีด้วยเหรอ
มีหมีค่ะ แต่ข้างหน้านี่หมูปะคะ
อ๋อ พี่ไม่ค่อยอ้วนหรอกนะ
อ๋อ
อ๋อ
อืมไม่ค่อยอ้วนพี่ทำท่าเหมือนข้างหลังได้ไหมคะ
ได้ครับอยากดูไหมล่ะ
อยากดู
ได้เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะจะดูกล้ามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือหนูจะพูดกับพี่ว่าพี่เป็นหมูอ้วนไม่ได้จริงๆนะพี่พูดจริงๆนะพี่พูดพี่เตือนแล้วนะน้องใบตอง
ค่ะ ฝันร้ายก่อนนอนมากพี่กินมาม่าบ่อยหรือเปล่าคะ
ทำไมครับ
เหมือนจะบวมโซเดียมเนาะ ใส่เสื้อมาคุยกันดีกว่าค่ะ
ครับน้อง
ค่ะดีแล้วค่ะใส่เสื้อ
เหมือนไหมเหมือนข้างหลังไหมพี่ว่าเหมือนนะ
อาจจะยัง
ครับน้อง
<laughs>
พี่มีใจอย่างเงี้ยพี่จะทำไงเดี๋ยว
ทำไมพี่อาหวังจังคะ
ไม่ใช่นะพี่จะเอาหวังได้ไงเรารู้ได้ไงเราเนี่ยแหละต้องดูคนให้เป็น
การกระทำมันออก
เฮ้ยเมื่อกี้เราบอกให้พี่ดูโชว์กล้ามหรือเปล่า
อ๋อ
พี่จะบอกให้ว่าเราเนี่ยที่เราจะต้องไปเจอผู้ชายอีกหลายๆคนเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน
อืม
ที่ดีนะที่เราเจอพี่เนี่ย
จริงอันนี้น่ากลัวสุดแล้วที่เจอมา ก็ค่ะ
ครับน้องแล้วกินข้าวแล้วยังครับเนี่ย
กินแล้วค่ะ
กินกับพี่ไหมล่ะ
กินกับแม่แล้ว
ครับน้อง
พี่กินข้าวกับแม่หรือยังคะวันแม่
พี่ อยากไปกินกับหนูอะ
หนูกินแล้ว
พี่เลิกเล่นตรงนี้พี่เดี๋ยวพี่ก็พาแม่ไปกินข้าวแล้วค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะ
แล้วพ่อดุหรือเปล่าคะ
ไม่ดุค่ะ
จริงเหรอ
จริง
พี่เนี่ยเข้ากับคนง่ายๆมากเลยนะโดยเฉพาะพ่อหนูอะพี่ว่านะ
จริงเหรอ
จริงแล้วเรียนม.4 นี่เรียนสาขาอะไรเหรอคะ
สาขาคืออะไรอะคะ
เอ้ยมันเรียนสายอะไรคะ
สายทั่วไปค่ะไม่คือหนูเพิ่งอายุ14อะค่ะ
พี่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องอายุว่าหนู14หรือหนูจะเท่าไหร่
อ๋อขอบคุณค่ะไปดู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับน้องแต่เราน่ารักจริงๆนะพี่ดูจากแววตาที่เรามองมา
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้องคือแววตาที่เรามองพี่มานั้นมันเปล่งประกาย
รังเกียจ
รอยยิ้มที่ยิ้มอย่างนี้
ยิ้มแย่
ผมหน้าม้าที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ๆนั่นตลกเหรอข
มันน่ารักมากเลยค่ะ
อบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้อง
พี่จริงใจหรือเปล่าคะ
พี่จริงใจสิเวลาพี่คุยกับใครอะพี่จริงใจจริงๆนะ
อ๋อดีเลยค่ะ
ดีไหมล่ะที่เราได้เจอกัน
หนูคิดว่ายัง พี่ยังจริงใจไม่พอค่ะ
พี่ต้องทำยังไงถึงพี่จะซื้อใจหนูได้คะน้องใบตองไหนหนูลองพูดกับพี่ทีสิพูดกับพี่สิ
พี่จะตะคอกทำไมอะคะ
เปล่าพี่แค่อยากหนักแน่นว่าความรักของเรานี่มันหนักแน่นจริงๆ
ความรักของเรา
เปล่าพี่แค่เปรียบเปรยอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงอะ
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ไม่ต้องทำอะไร คือพี่ก็
เพราะคนมันไม่ใช่
ครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับเวลาน้องมีเรื่องอะไรที่ให้พี่ช่วยเรื่องเรียนไหม
อืมพี่เก่งอะไรคะ
คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษพี่ได้หมดเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่เครียดอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เครียดค่ะ
พูดกับหนูแล้วเครียดเหรอคะ
โอ้โหพี่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเจอผู้หญิงที่อะไรที่แม่ง perfect ขนาดนี้มาก่อน
เครียดอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่ครับน้อง perfect พี่ลงท้ายด้วย perfect ไม่ใช่มันเป็นคำ
คือพี่หลอกด่าเหรอคะ คือเจอกันครั้งแรกคือเฮี้ยเลยเหรอคะ
ไม่ใช่คำน้องต้องฟังพี่ก่อน2 บวก 2ได้4ครับ
ค่ะ
แล้วเราเรียนเก่งปะพี่ก็ถามนะ
ไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งหรอคะ
หนูเรียนไม่เก่งไม่เก่งค่ะ
โอ้โห คือพี่อะพี่ชอบเด็กนักเรียนนะที่แบบชอบสอนอะไรเงี้ยเราพอจะมีไอจีให้พี่ไว้ไปปรึกษาไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับน้อง
AILOVE
LOV เลยเหรอครับ
LOVE ค่ะ แล้วก็ U ค่ะ
U ครับ
BAE ค่ะ
BAE เหรอครับ Love you Love you babe เหรอครับ
ใช่ แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้
อืม
แสดงว่า หนูก็มีใจแล้วสิให้ IG พี่แบบนี้
<laughs>
<laughs> พี่ก็ไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะหรอกนี่มันเป็นแผนการของพี่นะ
อืมค่ะ
ถือว่าพี่ได้ทำคะแนนได้สำเร็จนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะหนูลองบอกพี่สักทีได้ไหมพี่จะได้ชื่นใจ
เต็มเท่าไหร่อะคะ
เต็ม100นะ
โหเยอะจัง
<laughs> น่าจะเกิน
อืมน่าจะไม่ถึงแล้วความสามารถ
<laughs> ครับน้อง
อือฮึขอโทษค่ะ